พระรามสองการช่างมีปั๊มลมรุ่นใหม่มานำเสนอ รุ่นนี้เลยครับ ตอบโจทย์กับงานรถบรรทุกงานยิงทรายนะครับผมที่ลูกค้าตามหาอยู่นะครับนี่ครับขนาด สามร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับเป็นของทางแบรนด์ อี ที พี นะครับผมเป็นงานผลิตในประเทศไทยเลยนะครับผมสินค้าคุณภาพนะครับตัวนี้ครับแรงดันลมนะครับอยู่ที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ บาร์นะครับผมจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับบอกโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะครับผมจากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมลูกค้าสั่งมาแชทนี้นะผมเหลือแค่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะผมเก็บปลายทางส่งฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปครายละเอียดกันเลยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับดูครับอันดับแรกนะครับดูนะครับผมเป็นชุดคอปืนจ่ายลมนะผมขนาดใหญ่จัมโบ้เลยนะครับ มาพร้อมกับบอลวาล์วทองเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ครับดูแรงดันลมนะครับผมอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเติมลม งานถอดล้อรถยนต์รถบรรทุกนะครับผมหรืองานยิงทรายงานต่อเนื่องใช้งานได้เลยนะครับผม ดูครับคอปืนครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับจ่ายลมแรงดันสูงนะครับผมแล้วก็ถ่ายโอนลมได้อย่างไวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมนี่ครับสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้อย่างเดียวนะผมจะมีตัวนี้ให้เลยครับนี่ครับ ตัวบอลวาล์วสำหรับจ่ายน้ำนะผมลูกค้าสามารถที่จะต่อสายลมออกไปข้างนอกนะครับผมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันกระเซ็นเปิดพื้นนะครับผมนี่ครับจะเป็นบอลวาล์วมาให้เลยนะผมรุ่นนี้พิเศษเท่านั้นนะครับผมรุ่นเดียวนะครับอ่านะครับผมแล้วก็หัวสูบนะครับผม หัวสูบเป็นรุ่น High Pressure นะครับผมหัวสูบขนาด ห้า แรงม้ารหัสหัวนะครับ ที เอ แปดสิบ นะครับผมนี่ครับก็เป็นหัวรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผมสำหรับงานรถบรรทุกนะครับผมรู้จักกันดีเลยนะครับกรองอากาศนะผมรูดูดอากาศขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเป็นกรองเหล็กทั้งสามตัวเลยนะผมจัดให้ชุดเต็มเลยนะครับอ่าแล้วก็มี pressure switch ครับผมสายพานสองเส้นนะครับผมนี่จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับผม นะครับมาตรฐานเลยแล้วก็มอเตอร์นะครับจัดมาให้ครับผมขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับผมความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับรุ่นนี้ปั๊มเร็วนะครับแล้วก็หม้อไฟ สิบห้า แอมป์นะไฟบ้านทั่วไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการถังลมขนาดใหญ่แล้วก็มีไฟบ้านไม่ต้องการเปลี่ยนเป็นไฟสามเฟสนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนะครับระบบความปลอดภัยนะผมนี่ครับมีตัว magnetic นะครับผมกันไฟตกไฟกระชากให้นะครับผมแล้วก็มี overload นะครับผมทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับกันมอเตอร์ไหม้ด้วยนะครับตัวนี้ครับอ่านะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับผมเราผลิตมาแค่สิบเครื่องเท่านั้นนะผมจำนวนจำกัดนะครับผมลูกค้าที่เห็นแชทนี้คลิปนี้เท่านั้นนะครับผมทักแชทกันเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับผมลดกันไปนะครับเหลือโปรโมชั่นแค่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผมต้องบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม เห็นคลิปนี้แล้วรีบตัดสินใจรีบทักแชทกันเข้ามานะครับหมดแล้วหมดเลยจริงๆครับรุ่นนี้ครับผมสำหรับพระรามสองการช่างนะผมเราก็มีโปรเด็ดให้ทุกวันทุกเดือนนะครับผมลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะครับสำหรับงานอู่บรรทุกห้ามพลาดนะครับผมทักแชทกันเข้ามาได้เลยครับขอบคุณมากครับ